มาช่วยหน่อยจ้า
ของผมเนี่ยไม่มุดท่อไปยังนะ
ไม่รู้อะบอมอยู่ที่กู
เพื่อนกำลังตามอยู่ บอมอยู่นู่นเหรอ ไปเร็วยังวะ
เออ โอ้ย สโมกสองลูก เฮ้ย ใครวะ
เชี่ยแล้วไง
อืม
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
จอห์นวิก
อุ้ยเอาอ่ะ เอดับมันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างกูเนี่ย ยิงหัวยิงยังไงวะถ้ามันยิงไม่โดนวะมันเข้าตัวตลอดเลยเฮีย ไอสัตว์ถ้าไม่โดนกูวะ จะยิงยังไงวะไอซองชักเนี่ย
ไม่ไงยิงอย่างเงี้ย
หลบดิ
ไปพี่ไปไป
ดูเลือดกูซะก่อน เลือดอร่อย
รู้
เฮ้ย
อ้อ
เฮ้ย จะเหลือไหมเนี่ย
ไอ้เชี่ยแม่งรู้ดีทุกมุมอ่ะ กูละ กูหลอกเลยนะ กูหลอกด้วยนะ
ของจริง หลอกไอ้เหี้ยอะไรครับ
มันหลอกเห็นไหมเนี่ยมันยังยืนอยู่นี่เลยจะกู้หาอะไรสายยาวขนาดนั้น
ที่ อ๋อ
โอ้ยอีเหี้ยแม่งทั้งซ้ายทั้งขวา
เฮ้ยเฮ้ย จะออกไม่ออกมึงจะออกไม่ออก
ปึ๊บไม่ตายอีกเหรอ อ๋อ
ไม่โดน
อยู่ละอยู่ใต้เท้าเพื่อนน่ะมีตัวหนึ่งทางนี้แหละ
อุ้ยจุ้ย ใครยิงกูวะ อันแน่อันแน่
ไม่ใช่ปืนเพื่อนแล้วแหละโอเคได้เพื่อนเก็บไปแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้โคตรซากเลยอ่ะ ไม่เบิร์มก็
เบอร์กูซากเฮีย
มันซากพี่แต่พี่หันหลังให้มันไง
เฮ้ย
เห็นไหมมันซาก มา
โอ้โหเชี่ยวีรบุรุษนัดสุดท้ายไอ้สัตว์ โอ้ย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 
二楼还有一个。
โอ้ เอ้าอะไรวะ เฮ้ยกูปาไปข้างนอกแล้วไม่ใช่เหรอ
ติดประตู
โอ้ยสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย อย่างโง่
มันโคตรเอ๋อเลย
คือภาพจอคือแบบมันเด้งไงมันเด้งปุ๊บแล้วก็หายไป
มันเด้งกลับเข้ามาไง
คือกูจะปาชิ่งให้มันออกขวาไง
ขวาเพื่อนมันปิดประตูแล้วน่ะ เดินไปอีกหันขวาเจอเลย
ดูดีจังวะ
ไป
มีวะ
แบบแป๊บนึง ไอ้เหี้ย
โอ้ อุ้ย เฮ้ย
ผมยิงซากไว้พี่ผมยิงซากไว้ซ้ายมีขวามี <laughs> มันสไนเป็ดอ่ะ
โอ้ยยิงยังไงวะเนี่ยปืนเหี้ย
ตกเป้าต่ำๆไว้ ระวังมีสไนเป็ดดักอยู่
เอื้อ
แล้วทำไมไม่ยิงไง
มันปืนแจม
ปืนเจี๊ยบ
ไอ้เหี้ยอะไรรู้เยอะกว่ากูอีก
มันสองรอแล้วน่ะ เมีย เอาวัดเชิงกันเอา กูว่าเดินลอดรูไหมเนี่ย
ไอ้ใช่รอยนัดกู
เออนี่แหละไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้โหล ไหนบอกมาบีเอ้า
อะไรอะ ขอระเบิดกับมันอยู่เหี้ยมันไม่ให้ ไม่ดักหรอ ไม่ดักก็บ้าแล้วไอ้เหี้ย
连接大狙。
ดูหลังหลังหลังหลงหลัง เหี้ย
แต่แม่งเอ้ย ติดมุมรถ โอ้โห
Where you guys?
เรียบร้อย
บุกเลยลง เคลียร์ไหม
บุกเลยกับเฮียอะไรล่ะบุกเลยกับเฮียอะไรล่ะหลุมหน้าน่ะ น่าจะดักได้แหละ
อุ้ยเพื่อนดันวะ
ไอ้เชี่ยแม่งดักอยู่บ้าน
อยู่ไหนขวาปะ
คือ สวยวินเดียววินเดียววินเดียวเฮ้ยไลฟ์จอก่อนไลฟ์สดก่อน
เว้ย นั่นละไปดูในคลิปเอาแล้วกัน ไอสัตว์เนเกฟไลน์เขวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
Middle.
ชนะโอ้ยหลง
โอ้ย เหี้ยแม่งลูกซองแม่งเบาชิบหายอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ต่อมึงรู้ได้ไงจะมา
อุ้ยสัตว์เลย อุ้ย
ไอ้เชี่ยแม่งโคตรรู้
เฮ้ย ไปเบียร์
อย่าไปพี่
香蕉道，香蕉道。
เฮ้ย ยังรู้ ขอมุมอร่อยละกัน แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
还有。
ทำคุยแล้วไปละ โอ้ยเหี้ย ปืนเหี้ยนี่แม่งกระเป๋าเกิน
อุ้ย ไอสัตว์รู้ดีจังวะคือกูยังไม่ทันโผล่เลยกูตายละ หรือมันเห็นก่อนกูวะ ก็เป็นไปได้
กูไม่แปลกใจเหี้ย
บีแตกเหรอ เอแตกเอแตกกลับไปเพื่อน ลงอึดไปก่อนกำลังไป
พี่รู้ได้ไงว่ามันมี impostor อยู่อะ
ก็มันคุยกันอยู่เนี่ยมันแชทคุยกันอยู่นะ ออฟวะ เฉียซ้ายและขวา เฮ้ย สัตว์เอ้ย จะไปเซอร์ไพรส์มันสักหน่อย มาช้าไป บีวะ
เอก็มาว่ะพี่
โอ้ยสัตว์ อีกตัวสาดเลยสาดสาดสาด
โอ้ย
เพื่อนเห็นแต่เพื่อนไม่ยิงไอ้สัตว์ ยิงยังโต
หลุดมา
เอ้าสรุป A หรือ B วะ โอ้ย
หมดแล้วพี่ แต่กูยังไม่เห็นตัวแต่พี่กูเห็นมันอะ วางแล้ว อ๋อ
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ไอ้มุมอร่อย ขี้ขวาเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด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 ไอ้เหี้ย ไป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  ไปดิ
มาฝั่งนี้ดิ
เดี๋ยวดักให้
ไอ้เชี่ยแม่งเหลือแค่เราสองคนฮัลโหลพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
โอ้ย
โคเวอร์ที่
ไปเร็วๆกูซื้อเวลาอยู่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย สู่ความสามารถกูแล้วเพื่อน ไอ้โดนไอ้โดน
ขุนหมดไอ้เวนเอ้ย
ดีแล้วกูเอาไฟเข้าห้องทันน่ะ
มันวิ่งผ่ามาแล้วด้วยอ่ะประเด็นอ่ะ
แตก
เออกูนี่แตกพี่สองตัวดักอยู่เออสวย เออ หรืออีเออ
โทษทีว่าเพื่อนตะกี้มาช้าไปหน่อย
ดักมุมแซบดักมุมแซบ เสียงโดดอยู่หลังเพื่อนอยู่หลังเพื่อนมิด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 
เพื่อนอยู่ไหนอะ
เพื่อนดักอยู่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  พี่แอบมุมแซบไว้เออ เฮ้ยเชี่ยแม่งดักโอ้โหดักมุมประตูไอ้เหี้ย
สัตว์เอ้ยไปไหนแล้ววะ ต้องให้ลุม
โดนยิงไปจอนวูไอ้สัตว์ มุดรูมันมุดรู มาแล้วพี่
อุ้ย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 หล่นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปอยู่ทำไมว่ามุมนั้นน่ะแสดงว่ามี impostor ในทีมเราอ่ะ
ไอ้สัตว์
โหวตแม่งออกไหม
คิดว่าพวกแม่งจะกดตามเลย โอ้ย
รู้ดีเกิน
โอ้ย นี่ เดินโถมเดินโถม เดินโถมเดินโถม เดินโถมเดินโถมไปแล้วบาย เอ้าบอมหายเอ้าบอม เฮ้ย นี่
อยู่มุมเดิมพี่ อีนั่นน่ะที่พี่โดนไล่ยิงอ่ะฝั่งนู้นเลย แล้วเพื่อนมันก็จะบอกว่าบอมบอมบอมมาบอมมา นั่นไงกูว่าแล้วมี impostor
เฮ้ย สัตว์
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยมันต้องมี impostor ใช่ไหมมันจะโดดมายิงพี่เว้ย
เสีย
ขวาระเบิดไฟปาลงปาลงปาลง
โอ้ยโอ้ย โอ้ ว้า ไอ้เหี้ยมาเป็นล้านเลยสัส อะไรแวบแวบ อะไรแวบแวบแวบ
ไอ้ซ้ายซ้าย
อู้ เอาไปแดก เสียง บอมอยู่ไหน เฮ้ย เออ
อาจจะลง เสียงเท้า
จะมาสู้ลูกซองกู
ตาย ระวังร้อยนัดกำลังเข้าหลัง
อ้าวบอมไปไหน
บอมยังอยู่ฐานอยู่เลย
โอ้ยจอ
บอม
มึงเห็นไหมไม่ใช่ โกแพนไปสิ เหลือตัวเดียวเนี่ย เฮ้ยใครวะ ใครวะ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 
อยู่ที่วาง
เชี่ยไม่มีระเบิด
กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ดักแน่เปียะ ซ้ายก็ขวา
อุ้ย
ทีมแม่งมี impostor เฉย